เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทางแฟนแมนยูนะครับโอ้โหได้เฮเลยนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับก็สามารถเอาชนะในบ้านได้สักทีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนแมนยูทุกๆท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับคู่ปรับแมนยูตลอดกาลนะครับจะลงทำการแข่งขันนะครับแล้วคู่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไบรตันนะครับจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองครับ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นไบรตันนะครับที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ นะครับสภาพความพร้อมของนักเตะนะครับทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับก็จะนำมาด้วยคารุมิโตมะนะครับแดนนี่เวลเบกนะครับนำทัพมาในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเองนะครับพวกเขาก็น่าจะจัดชุดใหญ่นะครับแดนหน้านำมาด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับดาร์วินนูนเญซหลุยส์ดีอาร์นะครับพร้อมนำทัพมาในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอน นะครับฟอร์มของทั้งคู่นะครับต้องบอกได้เลยว่านะครับไบรตันช่วงหลังๆฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับในเกมที่แล้วก็แพ้มานะครับฟอร์มโอ้โห ต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเลยในช่วงหลังๆของเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับก็ยังสามารถรักษาฟอร์มมาตรฐานของพวกเขาได้นะครับเรื่อยๆนะครับถึงเกมล่าสุดนะครับจะแพ้ให้กับสเปอร์มาแต่พวกเขาโดนใบแดงไปถึงสองใบนะครับแต่เลือดนักสู้ของพวกเขานะครับก็กัดฟันสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับแล้ววันนี้สื่อต่างประเทศยังมองให้ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับบุกมาเป็นต่อไบรตันนะครับที่ครึ่งช่วงตัว นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไบรตันช่วงหลังๆฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับโอ้โหเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยเกมรับหลวมมากนะครับวันนี้ถึงจะได้เล่นในบ้านแต่ผมยังมองว่าน่าจะต้านทานเกมรุกของลิเวอร์พูลช่วงนี้ไม่ไหวนะครับผมขอเลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเลยแล้วกันนะครับน่าจะบุกมาเอาชนะไบรตันได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้เลือกมองไปที่ลิเวอร์พูลเลยวันนี้ชูชัยอย่างแน่นอนครับแล้วพบกับผมเต้ยเต๋อหัวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ